Ekkman Podcast. Future of Things.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ekkman Podcast นะครับ คุณอยู่กับผมโดเอกชัยครับ ในวันนี้เช่นเคยก็จะนำเรื่องราวของ การนำเทคโนโลยีนะครับมาประยุกต์ใช้ ที่เรียกว่าเป็นไอเดียใหม่ๆแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะนำเรื่องราวของ Hanifa ซึ่งเป็น แบรนด์แฟชั่นที่ ประยุกต์ Virtual 3D นะครับกับงานแฟชั่นโชว์นะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราฟังกันพร้อมกันนะครับ Hanifa เนี่ยเป็นแบรนด์แฟชั่นจากอเมริกานะครับ ซึ่งเขาเนี่ยมีกำหนดที่จะจัดแสดงแฟชั่นโชว์ครั้งแรกของแบรนด์นะครับที่งาน New York Fashion Week ครับ แต่ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ด้วย การระบาดของโควิด -19 เนี่ยทำให้อีเวนต์นี้เนี่ยต้องยกเลิกไปนะ เพื่อที่จะป้องกัน การติดเชื้อนะครับการแพร่ระบาดนะครับ คราวนี้เนี่ยพอยังไงเดียมันเป็นการจัดแสดงแฟชั่นโชว์ครั้งแรกของแบรนด์ด้วยก็ยกเลิกไปด้วยนะครับ นี้จะทำยังไงดีเพราะว่า ไงสินค้ามันก็ต้อง run แล้วก็ต้องขายนะครับ ทางตัวของผู้ก่อตั้งแบรนด์เนี่ยก็คือคุณอานิฟา เอ็มเวมบ้านะครับอันนี้ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เขาจึงปิ๊งไอเดียขึ้นมานะครับโดยการใช้ Virtual Fashion Show เนี่ยถ่ายทอดสดผ่านทาง Instagram Live นะครับ ซึ่งถ้า ท่านผู้ฟังเนี่ยลองไป search ดูว่าดูจากหน้าปกเนี่ยอาจจะเห็นแล้วที่ผม <laughs> นำภาพนี้เป็นหน้าปกอันนี้คือภาพจริงนะครับ ก็คือสิ่งที่คุณจะได้เห็นเนี่ยมันก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ไม่มีนางแบบใส่นะ <laughs> เป็นนางแบบล่องหน ซึ่งเสื้อผ้านี้เป็นภาพ 3D นะครับ ถ้าดูภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็จะ ขยับไปขยับมาเหมือนกับ มีคนใส่เดินอยู่บนแคทวอล์กนั่นแหละแล้วก็ฉากหลังแคทวอล์กก็จะเป็นสีดำไม่ได้มีเป็น คนดูอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ก็เป็นการสร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะครับ ทำให้ มีผู้ชม stream สดเนี่ยกว่าหมื่นคนนะครับ ซึ่งต้องเท้าความว่าคุณอานิฟ้าเนี่ย เป็นผู้ที่ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีมากคนหนึ่งครับ เธอมักที่จะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีแล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อสร้างธุรกิจ ให้ เข้าถึงผู้บริโภคเนี่ยได้โดยตรงมากกว่าที่จะไป สร้าง connection ต่างๆครับกับบรรดาคนในวงการ แต่ถึงกระนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเธอจะไม่มี connection เนี่ยแต่ว่าเธอก็สามารถที่จะสร้างรายได้ถึง 1 ล้านเหรียญสหรัฐเมื่อปีที่แล้วนะครับ ได้ความนิยมเนี่ยเหนือบรรดาคู่แข่งอย่างลิโซเคลลี่โรแลนด์หรือว่าแม้กระทั่งไคลี่เจนเนอร์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น บรรดาตัว top นะครับของวงการนี้ที่อเมริกานะครับ ซึ่งเธอก็สามารถที่จะเอาสร้างรายได้ชนะไปได้ถึงทั้งที่เธอเนี่ยไม่ได้ เรียนจบเกี่ยวกับแฟชั่นเลย หรือว่าไม่ได้มีเส้นสายในวงการเลยก็ตามนะฮะ คราวนี้เรากลับมาคุยกันเรื่อง แฟชั่นโชว์สุดแปลกนี้ก่อน อย่างที่ผมได้อธิบายไปก็คือ ไอการแสดงแฟชั่นโชว์ครั้งนี้เนี่ยมัน เขาเรียกว่าในบทความเขาเขียนเลยนะว่าเป็นแบบ Ghost Fashion Show นะเป็นแฟชั่นโชว์ของผีนะครับ ก็คือมันเป็นแค่แบบ เสื้อผ้าเนี่ยที่ขยับขยับไปมา คือเหมือนกับมีคนใส่ครับ แต่ว่ามันไม่มีมีแค่เสื้อผ้า ขยับไปขยับมาเดินไปเดินมาเท่านั้น ฉากหลังก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ถ้าเราเคยเห็นพวกแฟชั่นโชว์จะมี การประดับฉากเป็น prop ขึ้นมา แล้วก็จะมี พวกเซเลบหรือว่าคนดังเนี่ยนั่งดูอยู่ข้างๆรันเวย์อะไรเงี้ยนะครับ แต่การที่แฟชั่นโชว์ครั้งนี้เนี่ย มันไม่มีฉากหลังหรือว่ามีคนสวมชุดใส่อยู่นั้นเนี่ย ก็ทำให้เกิดข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ผู้ชมเนี่ยจะโฟกัสที่รายละเอียดของเสื้อผ้ามากยิ่งขึ้น นะโดยที่ ไม่มีสิ่งที่ เรียกว่าอะไร ดึงดูดสายตาอย่างอื่นนะฮะ โดยที่การนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ในช่วงเวลาที่ การสื่อสารของแบรนด์เนี่ยเป็นเรื่องยากเนี่ยทำให้ คุณฮานิฟาเนี่ยสามารถเรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ทำยอด pre-order ได้อย่างน่าพอใจ ซึ่ง คุณฮานิฟาเขาบอกว่า ธุรกิจของเธอเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเติบโตในปีนี้ ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะอยู่ในช่วงภาวะถดถอยก็ตามนะครับ ซึ่งเบื้องหลังของ Virtual Fashion Show ในครั้งนี้เนี่ย คือไม่ใช่ว่า เอา ภาพหรือว่า 3D ที่ไหนมาก็ได้นะก็คือ กว่าจะเป็นเสื้อผ้า 3D อันสมจริงเนี่ยก็คือต้องนำ เสื้อผ้าจริงๆเนี่ย มาสแกนแล้วก็มาปั้น เปลี่ยนให้เป็นภาพ 3D เพื่อให้รายละเอียดเนี่ย มันครบถ้วนสมบูรณ์มากที่สุดครับ พอ เราได้เสื้อผ้าเป็นภาพ 3D รายละเอียดมาแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือ ขนาดของมันเนี่ย จะต้องพอดีกับตัว นางแบบที่เป็นอวตาร <laughs> คือ ถ้าเป็นเสื้อผ้าจริงเนี่ยเราต้องตัดให้พอดีกับคนใช่ไหมฮะ แต่พอเป็น 3D เนี่ย มันก็ต้องฟิตกับ เขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวโครงอวตารที่จะเคลื่อนไหว เพื่อให้เสื้อผ้าเนี่ย มันดูเหมือนกับว่ามีคนใส่สวมใส่อยู่จริงๆนะ เพื่อให้ได้ภาพที่สวยงามและน่าดึงดูด แต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็อย่างที่เห็นกันถือว่าถ้าใครไม่เห็นลองไป search ดูก็ได้นะครับ ก็เรียกว่า เนียนอยู่นะครับถึงจะดูว่า แปลกๆไปสักหน่อยแต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาก็ถือว่า ดีเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ใหม่พอสมควรนะครับก็เลยทำให้ถูกจับตามองเป็นพิเศษนะครับ ซึ่ง จากความสำเร็จในครั้งเนี่ยถือว่า มาจากวิสัยทัศน์ที่ ที่เขาเรียกว่าอะไร กว้างไกลนะ เขาคุณอานิฟ้าเนี่ยเขา ถนัดเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีอยู่แล้ว แล้วเขาก็มองเห็นความเป็นไปได้ใน เทคโนโลยีนะครับ ว่า จะสามารถนะที่จะนำมาใช้ ประยุกต์กับแบรนด์ของเธอได้อย่างไร คือธุรกิจของเธอเนี่ยเติบโตโดยที่ใช้ทุนไม่ได้มากนะครับ แล้วก็ แบรนด์เนี้ยแบรนด์ฮานิฟาเนี่ยก่อตั้งแบรนด์มากว่า 8 ปีแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยมีหน้าร้านเลยนะฮะ ก็คือขายออนไลน์มาตลอด แล้วก็เธอเนี่ยจริงแล้วเนี่ยกำลังจะเปิดสาขาแรกหน้าร้านสาขาแรกในปีนี้นะครับ แต่ว่า เนื่องจากเกิดโควิดมาซะก่อนครับ แผนก็เลยถูกพักไป เธอก็เลยเลือกที่จะใช้โซเชียลมีเดียนะครับในการเข้าถึงลูกค้าหลากหลายกลุ่ม จนมีเหล่าคนดังเนี่ยสนใจในสินค้าของเธอแล้วก็ใส่ออกงาน ก็เลยได้ลูกค้าใหม่ๆอีกเยอะเลยนะฮะ รวมไปถึงการทำ virtual fashion show เนี่ย ก็ทำให้เธอเนี่ย ถูก พูดถึงนะครับ Talk of the Town เลย แล้วก็ได้พื้นที่สื่อไปเต็มๆเลย โดยที่ ไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเงินโฆษณาแม้แต่บาทเดียวนะครับ ซึ่งสำหรับเคสนี้เนี่ยก็เป็นกรณีศึกษาที่ผมว่า ดีเลยนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกคือบางทีการทำธุรกิจเนี่ย ไม่จำเป็นว่าต้อง อย่างเสื้อผ้าเงี้ยนะครับไม่สมัยนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านละ คือขายออนไลน์เนี่ยก็สามารถที่จะทำ ยอดขายมหาศาลได้ แต่ ก็ต้องขึ้นอยู่กับ การประยุกต์ใช้แพลตฟอร์มต่างๆ แล้วก็มีเทคนิคต่างๆ จริงๆนะครับ อย่าง แบรนด์ฮันิฟาเนี่ย คือก็สร้างรายได้เป็นล้านๆเหรียญได้นะครับ ทั้งๆที่ไม่มีหน้าร้านเลย แล้วเธอก็มาเปิดมานานแล้วเนี่ย 7-8 ปีแล้วเนี่ย แต่ว่าด้วย พลังของโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็การที่ วิสัยทัศน์ของเจ้าของแบรนด์นะครับ ที่มองเห็นความเป็นไปได้ ที่เทคโนโลยีเนี่ยจะสามารถทำให้กับเขาได้นะครับ ก็ อย่างที่เราเห็นนะครับ ถือว่าเป็น กรณีศึกษาที่ดีนะครับสำหรับ คนที่สนใจนะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ ของแบรนด์ฮานิฟาเนี่ยใน Instagram นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับข้อมูลจากทางฮานิฟาแล้วก็ บทสัมภาษณ์นะครับ จากคุณอลิซาเบธเซอร์เกนนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็ต้อง ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ฝากติดตาม Blockdit แล้วก็ Facebook ของทาง Ekkman ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Ekkman Podcast. Future of Things.